เรียนรู้วิธีคิดที่จะทำให้คุณก้าวนำหน้าคนอื่นอยู่ตลอดเวลาครับ และนี่คือวิธีคิดแบบเชิงกลยุทธ์หรือว่า Strategic thinking ครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมเทมส์เจ้าของเพจ Think ต่าง และนี่คือ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยคุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมครับ ผู้เขียนหนังสือเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ครับ และเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านั่นเองนะครับ วันนี้เปิดตอนแรกประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เย้นะ ก็เอาเลยนะฮะ วีคแรกปุ๊บเราก็มาเจอกันตามนัดเหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้ครับเรื่องที่เทมอยากจะชวนเอามาใช้ในการเปิดนะศักราชใหม่นะครับ ของปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคิดไปข้างหน้าเนาะ คิดยังไงที่จะทำให้เราก้าวนำหน้าคนอื่นนะ มองไปยังอนาคต แล้วก็เลือกวิธีการลงมือทำของเราเนี่ยได้เหมาะสมได้ถูกต้องกับจังหวะเวลาอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นก็คือแนวคิดแบบการคิดเชิงกลยุทธ์หรือว่า strategic thinking นั่นเองนะครับ ก็จริงๆเทมเคย เอ่อ มีคำถามแล้วสงสัยมากเลยว่า เอ๊ะ ทำไมคนบางคนเนี่ยเขาถึงคิดล่วงหน้าครับ แล้วก็คาดการณ์สิ่งต่างๆได้เก่งจังว่าเดี๋ยวเรื่องนี้มันน่าจะเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวพี่คนนี้เขาน่าจะว่าอย่างนั้น เดี๋ยวพี่คนนู้นเขาน่าจะคิดแบบนี้ เอ้ย คิดได้ไงอ่ะ เออ ทำไมคิดได้เก่งจัง ทำไมคาดการณ์เก่งจังนะครับ หรือว่าทำไมบางคนเนาะ ซี อี โอ บางคนอย่างเงี้ย หรือว่าผู้บริหารบางท่านนะครับ ถึงรู้ว่าองค์กรเนี่ยต้องเลือกที่จะทำอะไรอ่ะ ถึงจะเอาชนะคู่แข่งในตลาดได้แบบยั่งยืน เออ คิดยังไงนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งว่าเพื่อนของผมบางคน หรือว่าคนที่ผมรู้จักบางคนเนี่ย เฮ้ย ทำไมก็ถึงมีการวางแผนพัฒนาตัวเอง พัฒนาชีวิตตัวเองได้โคตรเฉียบเลยนะ แล้วเป็นการพัฒนาตัวเองที่ทำให้เขาเนี่ยมีความเหนือกว่าคู่แข่ง หรือว่าอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่คำว่าคู่แข่งหรอก อาจจะเป็น เพื่อนร่วมงาน หรือว่าเป็น คนในวงการอื่นที่ใกล้เคียงกัน โดดเด่นกว่ากันได้ เออ ก็คิดยังไงนะครับ แน่นอนครับ ทุกอย่างที่ท่านพูดเนี่ย มันย้อนกลับมาถึงวิธีคิดเชิงกลยุทธ์ หรือว่า strategic thinking นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ก้าวนำหน้าคนอื่นตลอดเวลาเนี่ย เราเลยต้องเป็นนักคิดแบบคิดเชิงกลยุทธ์ให้ได้ครับ อ่า ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้แหละเราเลยเอาเรื่องนี้มาเริ่มตอนแรกของ ปี สองพันยี่สิบห้า เลย เพราะเทมเชื่อว่าการคิดเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการวางแผนและการลงมือทำทุกอย่างที่จะ เลือกจะทำหรือไม่ทำอะไรนะครับ ให้กับตัวพวกเราเองแล้วกันเนาะ ซึ่งสิ่งที่เฮมเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ เป็นบทเรียนที่เฮมได้อ่านมาจากหนังสือนะครับ ที่ชื่อว่า The Six Disciplines นะครับ of Strategic Thinking นะของคุณ Michael D. Watkins นะครับ ก็จริงๆเล่มนี้มีแปลไทยแล้วนะครับ โดยสำนักพิมพ์ Amarin เนาะ How to นะครับ แปลไทยจะชื่อว่าหลัก หก ประการของการคิดเชิงกลยุทธ์นั่นเองนะครับ ก็เป็นเล่มที่ดีมากๆเล่มหนึ่งนะ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเป็นนักคิดเชิงกลยุทธ์เป็นนะครับ แล้วก็ยิ่งใครทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยนะ คือไม่ว่าคุณจะทำงานด้านกลยุทธ์หรือไม่กลยุทธ์เนี่ยนะครับ แค่คุณมีวิธีคิดเชิงกลยุทธ์เนี่ย ผมว่ามันสามารถทำให้เรา craft อ่า solutions หรือว่าแนวทางที่น่าจะเป็นไปได้ออกมาได้หลายๆแนวทาง แล้วก็เลือกได้อย่างดีมากขึ้นว่าเราควรจะตัดสินใจในการลงมือทำเรื่องไหนอย่างไรเพราะอะไรนะครับ อันนี้คือเมื่อคุณมีวิธีคิดแบบเนี้ยคุณจะมีการกระบวนการคิดที่มองเห็นภาพรวมนะครับ แล้วก็เลือกสรรสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคไหมนะ โอเคนะครับ ก็จริงๆสำหรับการเล่าในวันนี้เนาะ เทมก็จะผสมแนวคิดส่วนตัวหรือว่าสิ่งที่เทมได้เรียนรู้จากที่อื่นเนี่ยมาผสมเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะไม่ได้มีแต่หนังสือเล่มนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะเอามาเอาเอามาสรุปผสมปนๆเข้าไปด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะ ก่อนที่เราจะมา คุยรายละเอียดกันนะครับ สิ่งแรกที่เทมอยากจะชวนทุกคนทำความเข้าใจก่อนคือคำว่ากลยุทธ์แล้วกันเนาะ หรือว่า strategy เนี่ยมันคืออะไรนะ มันดูเป็นคำที่แบบเฮ้ยจับต้องยากเหลือเกินนะครับ แล้วก็อะไรคือกลยุทธ์อย่างงี้ใช่ไหมฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบคำนิยามเนาะของดอกเตอร์ธนัยชรินสารมากนะครับ Strategy Clinic เนาะ ใครเคยฟังนะครับ ก็จะอยู่ในช่องของทาง The Secret Sauce ถูกไหม Strategy Clinic นะครับ อันนี้ชอบมากนะ ก็ดร ดรธนัยนะครับแกบอกนี่ครับว่าเวลาพูดถึงว่า strategy เนี่ยนะครับ มันคือนี่ครับ ให้นึกถึงคำว่า superior long term performance นะครับ superior long term performance นะครับ มีอยู่สาม keyword เนาะ superior long term และ performance นะ superior คืออะไรนะ ก็คือแปลว่าอะไรครับ ดีกว่า เหนือกว่าคนอื่น ถูกไหม เพราะฉะนั้น นี่คืออย่างที่หนึ่งครับ สิ่งที่เราเลือกนะ สิ่งที่เราจะทำหรือแนวคิดของเราเนี่ย ต้องทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า หรือว่าเหนือกว่าคนอื่น นี่คือ superior นะครับ อันที่สองครับ long term นะ ก็คือระยะช่วง time frame ที่เราให้ความสนใจเนี่ย จะไม่ใช่แค่ระยะสั้นนะครับ แต่ว่ามันต้องสามารถทำให้แข่งขันได้ในระยะยาวหรือว่า long term ด้วยนะ นี่คืออันที่สองนะครับ คำที่สามครับ performance นะครับ ก็คือแน่นอนแหละ performance ก็คือผลลัพธ์เนาะ การดำเนินการที่ยอดเยี่ยมถูกไหมเพราะฉะนั้นสรุปนะครับรวม สาม คำนี้เข้าด้วยกัน superior long term performance กลยุทธ์ก็คือสิ่งที่ทำให้เกิด performance นะครับที่เหนือกว่าคนอื่นในระยะยาว โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดแนวทางว่าคุณจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเนี่ยแล้วไอ้สิ่งที่คุณจะทำเนี่ยนะฮะมันไม่ก่อให้เกิด performance ที่ดีกว่าคนอื่นในระยะยาวเนี่ยนะอันเนี้ยไม่เป็นกลยุทธ์ที่ดีอ่าโอเคไหมนี่คือคำว่ากลยุทธ์ก่อนนะครับในมุมของคำว่า strategy นะนี่คืออย่างแรกนะครับคราวนี้ครับ กลับมาที่การคิดเชิงกลยุทธ์บ้างเอาแล้วการคิดเชิงกลยุทธ์คืออะไรนะครับไม่เหมือนกับกลยุทธ์ซะทีเดียวเนาะนะการคิดเชิงกลยุทธ์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันพูดถึงวิธีคิดใช่ไหมฮะที่คือพอพูดถึงกลยุทธ์เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการคิดแบบไปข้างหน้าแหละนะก็จะไม่ได้คิดอยู่แค่สถานการณ์ปัจจุบันแล้วกันเนาะคือเมื่อเจอสถานการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่ได้หยุดคิดแค่นั้นเดี๋ยวเขาจะคิดไปข้างหน้าไปไกลกว่าสิ่งที่เขาเห็นในปัจจุบันนะครับเป็นการคิดไปข้างหน้าโดยผ่านการวิเคราะห์ปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งปัจจัยภายนอกนะเรื่องสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับกับเรื่องนี้นะแล้วก็ปัจจัยภายในคือเรื่องของตัวเราเองนะครับหรือแม้กระทั่งตัวองค์กรเนาะถ้าคุณวิเคราะห์ในเชิงองค์กรนะครับต้องมีการวิเคราะห์ปัจจัยที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะคาดการณ์เนาะความเป็นไปได้ของอนาคตหลากหลายแบบที่คุณจะเลือกเดินเพื่อสร้างความได้เปรียบให้ตัวเองอ่ะเอามาอีกทีหนึ่งนะฮะการคิดเชิงกลยุทธ์นะครับจึงเป็นวิธีการคิดไปข้างหน้าโดยผ่านการวิเคราะห์ปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเพื่อเอามาคาดการณ์ความเป็นไปได้นะครับของอนาคตหลายๆแบบเนาะที่คุณจะได้เลือกเดินเพื่อสร้างความได้เปรียบให้ตัวเองนะครับนี่คือ Strategic thinking นะครับคิดไปข้างหน้าวิเคราะห์นะเอาปัจจัยต่างๆมาดูแล้วคาดการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคุณควรจะเลือกทำอะไรและไม่ทำอะไรนะครับนี่คือ strategic thinking เนาะซึ่งคุณไม่ต้องทำงานในสายกลยุทธ์ก็ได้อะนะไม่ต้องมาทำกลยุทธ์ธุรกิจอะไรเงี้ยคุณก็คิดเชิงกลยุทธ์ได้นะครับคุณจะพัฒนาตัวเองให้แข่งขันกับคนอื่นได้คุณก็คิดเชิงกลยุทธ์ได้ใช่ไหมคุณจะตัดสินใจ สร้างอะไรดีล่ะสร้างสร้างของอะไรบางอย่างออกมาสร้าง product อะไรบางอย่างมาคุณก็คิดเชิงกลยุทธ์ได้ว่าคุณจะสร้าง product ไหนให้แข่งขันกับคนอื่นได้ในระยะยาวอะไรแบบนี้เออนี่คือการคิดเชิงกลยุทธ์ทั้งหมดนะครับคราวนี้ แล้วทำไมเราถึงเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องที่เปิดนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยโลกเราเนี่ยมันเรียกว่าโลกที่เรียกว่า VUCA World เนาะ VUCA World นะครับเป็นโลกที่มีความผันผันผวนนะหรือ volatility เนาะ อ่า U คือ uncertainty นะครับมีความไม่แน่นอนนะฮะตัว C คือ complexity เนาะมีความซับซ้อนนะครับแล้วก็ A นะครับ ambiguity หรือว่ามีความคลุมเครือมากนะครับยิ่งโลกมัน VUCA มากเนี่ยโอ้โหวุ่นวายจัดๆเลยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การคิดเชิงกลยุทธ์จึงยิ่งสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะมันจะทำให้คุณได้ฝึกดูว่าปัจจัยไหนจะส่งผลอะไรต่อการตัดสินใจของคุณบ้างนะครับ แล้วก็คุณจะตัดสินใจสิ่งต่างๆได้เฉียบคมมากขึ้น คิดไปข้างหน้าได้มากขึ้นเสมอนะครับ ยิ่งเปลี่ยนแปลงเยอะคุณยิ่งต้องคิดไปข้างหน้าล่วงหน้าบ่อยๆมากขึ้นด้วยนั่นเอง นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องคิดเชิงกลยุทธ์กันให้มากขึ้น และเทมเอาเรื่องการคิดเชิงกลยุทธ์เนี่ยมาเป็นตัวเปิดปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ คราวนี้เวลาฟังคำว่า VUCA World เนี่ยนะฮะ มันดูแล้วมันลอยๆอ่ะ มันดูแล้วแบบจับต้องยากเหลือเกินนะครับ มันในทางปฏิบัติแล้วมันคืออะไรนะฮะ เอ็มอาจจะอยากเล่าให้เห็นภาพมากขึ้นแล้วกันเนาะ จะได้เข้าใจแล้วกันเวลาเราเอาคำนี้ไปใช้หรือว่าเราเอาสิ่งนี้ไปไปใช้ในเชิงปฏิบัติจริงๆแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับ เวลาเราสมมุติว่ามีปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราสนใจเรื่องหนึ่งแล้วกันอยู่สักสี่ตัวนะ คืออ่ะปัจจัย A คือราคาน้ำมันนะครับ ปัจจัย B คือภาวะสงครามแล้วกันนะ ปัจจัย C อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ปัจจัย D อาจจะเป็นเรื่องการเข้ามาของตัว Artificial General Intelligence นะหรือ เอ จี ไอ อย่างนี้แล้วกันเนาะ เวลาเราพูดถึงคำว่าความผันผวนเนี่ยนะ ยกตัวอย่างเช่นราคาน้ำมันที่เทมพูดปัจจัยแรกเนี่ยนะครับ ราคาน้ำมันโอ้โหเหวี่ยงมากเลย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไวมากในช่วงเวลาเวลาหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือผันผวนครับ โอเคไหมขึ้นลงนะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะเนี่ยผันผวนนะครับ นี่คือตัว V นะ volatility นะ เอาปัจจัยมากางนะ ปัจจัยไหนเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงบ่อยๆนะครับ ขึ้นสูงลงต่ำเยอะๆเนี่ยนะฮะ volatility ผันผวนจัดๆนะครับ อันที่สองครับ สมมติปัจจัยภาวะสงครามแล้วกัน เฮ้ย มันจะเกิด หรือมันจะไม่เกิดนะ เออ นะ อันนี้คือไม่แน่นอน นึกออกไหม เป็นศูนย์กับเป็นหนึ่ง ศูนย์ไม่เกิด หนึ่งเกิด ศูนย์ไม่เกิด หนึ่งเกิด อย่างเงี้ย นี่คือไม่แน่นอนนะครับ ว่าปัจจัยนี้จะเข้ามาหรือเปล่า อ่า หรืออย่างโรคระบาดอย่างเงี้ยนะ ผมไม่รู้เนาะ มันก็ยังมีความแบบไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวศูนย์ เดี๋ยวหนึ่ง อะไรเงี้ย มีโรคใหม่ไหมนะ โรคนี้จะเข้าไทยไหมนะ อะไรเงี้ยนะฮะ นี่คือ uncertainty ความไม่แน่นอนนะครับ นี่คือตัว U เนาะ คราวนี้ถัดมาตัว C แล้วกันนะครับ complexity เนาะ ก็คือสมมติว่าตะกี้ที่บอกเรามี สี่ ปัจจัยใช่ไหมฮะ เมื่อเรา สี่ ปัจจัยนี้มาประเมินนะ มาลองวิเคราะห์ดูความสัมพันธ์ที่มันเกี่ยวเนื่องกันและกันเนี่ย ปรากฏว่า เฮ้ย ราคาน้ำมันเนี่ย มันก็เกี่ยวข้องกับ เออ ภาวะสงครามเหมือนกันนะ ใช่ไหมฮะ หรือว่า เอ้ย มันก็เกี่ยวข้องกับนโยบายด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยนะ เออ ความต้องการน้ำมันอาจจะลดลงหรือเปล่านะ คนมาใช้พลังงานสะอาดกันเยอะขึ้น กฎหมายด้าน climate change ต่างๆนะครับ หรืออย่างการพัฒนา เอ จี ไอ เงี้ย เอ ไอ อย่างเงี้ยครับ เฮ้ย มันก็ต้องใช้พลังงานเยอะถูกไหม เราต้องมี Data Center มี Cloud ต่างๆ โอ้โห ที่ประมวลผล เยอะมากๆ ถูกไหมครับ ในการสร้างตัว เอ ไอ เหล่านี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมาดูว่าไอ้แหล่งพลังงานมันมาจากพลังงานสะอาดไหมนะ เป็น blue เป็น grey หรือเป็น green อะไรเงี้ย คือมันก็สอดคล้องเกี่ยวข้องกันไปหมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันมีความสัมพันธ์ผูกโยงกันไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ มันเลยทำให้เวลาเราวิเคราะห์ปัญหาหรือเรามองปัญหาที่เราสนใจจากเรื่องปัจจัยพวกนี้มันมีความซับซ้อนสูงมากนะครับ มันเลยเกิดตัว C อ่ะ complexity ขึ้น คือมีปัจจัยเยอะและปัจจัยก็มีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันค่อนข้างหลากหลายและน่าปวดหัวมากนะครับ สิ่งนี้ครับนำมาสู่ตัวสุดท้ายคือตัว A ครับทุกคน มันคืออะไรครับ มันคือ ambiguity หรือว่าความคลุมเครือนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นแล้วว่าปัญหามัน complex มากๆเนี่ยนะครับ วิธีการที่เราจะใช้ในการแก้ปัญหาเนี่ยนะ เอ้ย เราจะคิด solution อะไรดีอะ มัน มันไม่ชัวร์เลย มันมีความคลุมเครือไปหมดเลยว่าแนวคิดเนี้ยจะแก้ไขปัญหาได้จริงหรือไม่จริงนะครับ มันอาจจะยังไม่มี playbook เนาะ ไม่มีคู่มือ ไม่มีคนที่เคยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มาก่อน ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้อง กลับมาหาวิธีการที่จะทดสอบวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ไปหลากหลายวิธีเนาะ แล้วก็หาทางลดความเสี่ยงกันไป นี่คือ ambiguity นั่นเองนะครับ นี่คือ VUCA World ในเชิงปฏิบัติแล้วกันนะ เอามาขยายความเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ก็วันนี้น่าจะไว้ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากตอนนี้มันจะยาวมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงจะแบ่งตอนย่อยออกมาเป็น สาม ตอนย่อยนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปยังไงถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ในปีนี้ครับ สิ่งที่เทมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ จะมาในธีมของ The Innovators Playbook นะครับ คู่มือสำหรับนวัตกรนะ เพื่อทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวนะครับ เปลี่ยนแปลงกับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก่อนจะจากกันไปฝากหนังสือของตัวเองครั้งหนึ่งนะครับ เป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ครับ เพราะชีวิตง่ายขึ้นเห็นนะ ใช้จุดเด่นของ introvert ได้ถูกทางนะครับ ก็หาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับจริงๆ ตอนนี้พิมพ์ครั้งที่สองแล้วด้วยนะ ทุกคนต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้ไว้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ในตอนถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ